ฉันเป็นแค่เพียงเพียงคนที่รักรักดูแลเธอ ไปชั่วชีวิต
บอกฉันได้เลยนะคะ
ผมขอคุยกับท่านเบญจวรรณหน่อย นี่ท่านรู้ตัวไหมว่าท่านทำอะไรลงไป
ดิฉันก็กำลังเตือนประชาชนที่กำลังตกอยู่ในอันตรายค่ะ
ท่านเป็นถึงรองผู้ว่านะไปพูดจางมงายไร้สาระแบบนั้นได้ยังไง คนอื่นเขาจะมองหน่วยงานเราเป็นยังไง ฮะทำอะไรทำไมไม่ปรึกษาผมก่อน
ท่านคะ ที่ท่านโกรธขนาดนี้ เป็นเพราะดิฉันไม่ปรึกษาท่าน หรือว่าเพราะอะไรกันแน่คะ
ท่านเบญจวรรณ
แปลกดีนะคะ เรื่องใหญ่กว่านี้ดิฉันยังไม่เคยเห็นท่านโกรธขนาดนี้เลย ตกลงที่ท่านบอกว่าทำเพื่อบ้านเมือง มันเป็นบ้านเมืองในแบบของท่านใช่ไหมคะ ที่พออะไรไม่ได้ดั่งใจท่านก็เป็นแบบนี้
ผมไม่รู้นะ ว่ามหากระทิงพูดอะไร แต่ที่แน่ๆมันเป็นเรื่องไร้สาระ เป็นเรื่องของแค่หมอดูที่มันอยากดัง และผมไม่คิดเลยนะว่าคนฉลาดฉลาดแบบท่านน่ะ จะหลงเชื่อคำพูดเขา
ถ้าดิฉันจะโง่ ก็ไม่ได้โง่เพราะเชื่อคำพูดของมหากระทิงหรอกค่ะ แต่เป็นเพราะเชื่อคำพูดของท่านมากกว่า
ผมจะตั้งกรรมการสอบ
อย่าเสียเวลาเลยค่ะ ให้เขาไปทำประโยชน์อย่างอื่นจะดีสักกว่า ดิฉันบอกท่านแล้วว่าดิฉันจะรับผิดชอบการกระทำของตัวเอง ดิฉันขอลาออกค่ะ
ท่านคิดจะแลกตำแหน่งกับ ไอ้เรื่องงมงายไร้สาระแบบนี้เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ ดิฉันกำลังแลกกับความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนและความมั่นคงของบ้านเมือง ส่วนท่าน อะไรที่ซุกเอาไว้ ระวังนะคะ วันหนึ่งมันจะถูกลื้อขึ้นมา ส่วนคำพูดของมหากระทิง ดิฉันว่า ท่านน่าจะเป็นคนสุดท้ายนะคะ ที่คิดว่ามันเป็นเรื่องงมงายไร้สาระ
คุณผู้ชมครับทันทีที่ป้ายประกาศเตือนปรากฏขึ้นนะครับทำให้ตอนนี้แตกตื่นเลยฮะทั้งในโลกโซเชียลแล้วก็ในสังคมนะครับ เพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นแต่ว่าใน Twitter Hashtag ผู้หญิงสองสิงหานั้นติดเทรนด์อันดับหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็มีโหรหลายสำนักออกมาพูดบอกว่าผู้หญิงที่เกิดวันที่สองสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก กำลังตกเคราะห์หนักนั่นยิ่งทำให้ประกาศเตือนนี้มีน้ำหนักมากขึ้นไปอีกครับ
ดิฉันเห็นว่าเรื่องนี้เป็นอันตรายต่อประชาชนส่วนรวมค่ะและเป็นเรื่องที่สามารถที่จะป้องกันได้ดิฉันจึงเห็นด้วยกับคุณมหากระทิงเพื่อออกประกาศเตือนครั้งนี้ค่ะ และถ้าหากเกิดอะไรขึ้นจากการประกาศเตือนครั้งนี้ของฉันดิฉันขอรับผิดชอบเองค่ะ
ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันนะครับผมมีข้อมูลยืนยันว่าผู้หญิงที่เกิดวันที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยสามสิบหกกำลังมีเคราะห์ใหญ่ จะมีกลุ่มคนผู้ประสงค์ไม่ดีต่อชีวิตของท่าน จ้องเข้ามาตีสนิทเพื่อล่อลวงเพื่อไปกระทำอะไรบางอย่างที่อันตรายต่อชีวิต เขาไม่ได้ใช้หมอดูเพื่อเข้ามาล่อลวงครับ ฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่าเกิดวันนี้ มีญาติสนิทหรือคนที่รู้จัก รบกวนช่วยเตือนกันด้วยนะครับ
ฮัลโหล อืม รู้แล้ว แค่นี้ก่อนนะ
อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าตอนนี้คุณกำลังมีเคราะห์ครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับผมมีวิธีแก้
ขอบคุณมากนะคะ พอดีว่าวันนี้เอมติดธุระค่ะ เดี๋ยวเราพอกันแค่นี้ก่อนนะคะ
ผมเข้าใจนะครับว่าข่าวเมื่อกี้เนี่ยทำให้คุณกลัวผม
เปล่านะคะ เอมไม่ได้กลัวคุณค่ะ เอมติดธุระจริงๆค่ะ เดี๋ยวไว้เอมนัดไปใหม่นะคะ
<laughs> โอเคครับ ไว้ค่อยนัดกันใหม่
ค่ะ
ไว้เจอกันนะครับ
ค่ะ